เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจังหวัดจันทบุรีได้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารณวัดโค้งสนามเป้าอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีโดยมีพระราชธรรมเมธีเจ้าคณะเจ้าอาวาสวัดโค้งสนามเป้าเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจและประชาชนจากทุกภาคส่วนร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างพร้อมเพรียงสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงเป็นแบบอย่างของการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมโดยเฉพาะในด้านกิจกรรมจิตอาสาทรงได้รับการปลูกฝังให้ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์จากพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมุ่งมั่นสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนอกจากนี้พระองค์ยังทรงติดตามโครงการจิตอาสาพระราชทานและโครงการตามแนวพระราชดำริอย่างใกล้ชิดอีกทั้งยังทรงรับเป็นองค์ประธานอุปถัมภ์สโมสรผู้รักสวนสัตว์แห่งประเทศไทยทั้งนี้พระเกียรติคุณของพระองค์ยังได้รับการสรรเสริญในวงกว้างโดยมีสถาบันการศึกษาการแพทย์และการสาธารณสุขอัญเชิญพระนามเป็นชื่อสถานที่สำคัญอาทิโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ห้องสมุดทีปังกรรัศมีโชติและอุทยานการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมและวิทยาศาสตร์สะท้อนถึงพระปรีชาสามารถและพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีนายวีรพันธ์ดีอ่อนผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีลงนามถวายพระพรเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณเช่นเดียวกัน